น้ำผึ้งสดๆจากรวงจากรังผึ้งนะครับ ตัดมาเมื่อสักครู่ รวงนี้น้ำผึ้ง ค่อนข้างเยอะนะครับ รังนี้ มีน้ำผึ้งที่ปิดหลอดรวงแล้วด้วย เป็นน้ำผึ้งที่ความชื้นต่ำนะครับ ส่วนรังนี้ จะเป็นน้ำผึ้งที่ยังไม่ปิดหลอดรวงนะครับ วันนี้ตัด น้ำผึ้งมาจากรังจำนวนสองรังนะครับ ได้รวงผึ้งที่มีน้ำผึ้งจำนวนสองรวง อันนี้รวงที่หนึ่งนะครับ ยังไม่ปิดหลอดรวง ส่วนรวงที่สองนะครับ มีปิดหลอดรวงไปแล้วบางส่วน จะเป็นน้ำผึ้งล้วนๆนะครับ ซึ่งผึ้งเก็บจาก สวนที่เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็มี ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ เอามาเก็บไว้ในรวงของเขานะครับ ซึ่ง จะมีนั่นแหละครับสวนดอกมะพร้าวน้ำหอม มีดอก กล้วย มะนาวนะครับ แล้วก็ฝรั่งที่เป็นสวนอยู่ใกล้ๆรังผึ้งนะครับ ซึ่งเขาบินไปเก็บมาไว้ในรวงรังนะครับ นี่นะครับจะดูน้ำผึ้งนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ นี่น้ำผึ้งสดๆตัดจาก รังรังผึ้งเลยนะครับ จำนวนสองรวงนะครับ ครับ นี่นะครับ